อานี่มาตัวกูสบายบาดจ้าไปอ่ะกูจะอ่าเมื่ออังกู不是我就กู哎呀没哭啊我我是吧。我那个还是กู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 นี่มาตัวใส่พงสุดหลายแซ่บกูพงตัวนี้มอยกระโดนกระดูกกับพุ่นเออลูกตาลูกไตปทองทำได้ว่าโซ่ยาวะโอเคผมแกก็ชัวไปอ่ะตัวไอ้ชัว嘛，个有个，别个对不开始。没得个啊，为什么我干把去过不不去外面个别多不去过，别个还没给不会是完那不拍嘞。嗯，嘛，估计他把这把我我把发现把就找不了，把灯当不公嘛，ลืมในพงจวนมันก็มาเสียบก็เอ้ยสูมันก็จืดมันมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ตำบักมันก็มาขายคือจะมาของราชกาหมดเลยโว้ยเอาไปซุ่มยากุซ่ามันก็ไหลอยู่ดิมันจะมาเตะปากเขามันตุกขาเว้ยซุ่มญี่ปุ่นเนี่ยมันทำหน่อยๆโอ้บ่แสบบ่แสบบ่คือยังทำฝรั่งบ่คือฟินอ้ามาชูให้ไม่ก็ก็ก็ชูว้าปึ๊บปึ๊บแบบว่าโอ้ยเดางัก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 กลางญี่ปุ่นแม่มันเลยเนี่ยไม่ใช่กับอะไรปัจจุบันปัจจุบันสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องไปสุขุสุขคนนะครับผมพยาบาลตอนนี้อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมอยู่ประเทศเอาฮัลโหลบ่แล้วว่าฮัลโหลบ่พยาบาลอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมตอนนี้อยู่ประเทศญี่ปุ่นของแท้นะครับผมตอนนี้ตอนนี้อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมหลงอยู่ญี่ปุ่นหมู่บ้านอยู่เมืองไทยตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเองเลยอะโอ้ my god ฟินแลนด์ก็คือฟินแลนด์แล้วเลยวะอะไรวะโอ้สุดยอดมากเลยวะโอ้สิวันนี้วันพระไม่ต้องสนใจนะวันนี้วันพระนะเว้ย <laughs> วันนี้วันพระนะเว้ยวันนี้วันพระนะเว้ยตอนนี้อยู่หน้าเซเว่นญี่ปุ่นนะครับผมประเทศญี่ปุ่นกับมีเซเว่นคือยังมาเท่าไหร่พี่น้องแต่ว่าหักขายมาคือกันพี่น้องเออค่อยๆเบิ้งพี่น้องมันมันมันมามาต้มยำบะหมี่อันแต่ว่าอย่างอื่นก็คล้ายๆกันแหละพี่น้องมาค้านั่งค้านี่มันละกี้กอกหล่อเงินคนในสื่อซุ่มเซเว่นพี่บานนี่หล่อเงินคนที่ดีเอออยู่ญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นนี่บ่เสียติบ่เสียใจเบิ้งนี่ภาษาญี่ปุ่นเห็นมันภาษาญี่ปุ่นนี่นี่นี่อยู่ญี่ปุ่นเออฟินแลนด์ไปอยู่ตายมันหยังไม่ให้เขาอยู่ดอกฟินแลนด์นั่นน่ะซุ่มพี่ปอบนั่นน่ะถ้ากูด่าถ้าถอยวิสาบ่ให้กูด่าขออนุญาตเด้อพอเหลือซื้อพี่น้องอ้าบ่กูด่าอยู่ญี่ปุ่นร้านตับหุงบ่มีพี่น้องข่อยว่าโอ้ซุ่มญี่ปุ่นนี่มันก็จะกินตับหุงคือเฮาอยู่ดอกเนาะว่ามันบ่กินพี่น้องซุ่มญี่ปุ่นมันบ่กินตับหุงคือบ้านเฮาดอกพี่น้องซุ่มญี่ปุ่นนั่นน่ะมีแต่อูด้งอิหยังเส้นอูด้งเส้นอิหยังอ่ะพี่น้องแนวกินได้อยู่บ่แพงนะพี่น้องข่อยลงมาพี่น้องข่อยข่อยนั่งรถทัวร์สิไปอุดรข่อยข่อยนั่งรถทัวร์สิไปขอนแก่นตื่นขึ้นมาลงโตเกียวข่อยยังงงเลยพี่น้องเออข่อยนั่งรถทัวร์พี่น้องข่อยว่าสิไปขอนแก่นแต่อุดรพี่น้องพอข่อยตื่นขึ้นมามันมาลงโตเกียวไปพี่น้องลงโตเกียวแล้วข่อยก็เลยเออกูก็เลยย่างซ้ายไปย่างไปก็ถามว่าเอ้าบขสอันฮอดบขสอันขอนแก่นแล้วบ่ครับมันก็ว่าเอาชูบ่ชูบ่ชูมันตอบว่าเอาชูบ่ชูบ่ชูบ่ก็ได้บ่เอ้าขอนแก่นอีหยังสงสัยบักอันนี้มันเป็นคน ต่างศาสตร์บ่ก็เลยถามอีกฮอดขอนแก่นแล้วบ่ครับมันก็ว่าเอ้าสุบสุบให้ให้ให้เอ้าอหย่างเนาะบาดนี่เนาะ ประเทศญี่ปุ่นนี่พี่น้องมันสิว่าให้ให้ เวลาเขาถามมันหยังวะพี่น้องมันสิว่าให้เออเอามาเอามามึงสิให้มึงก็เอามามึงสิให้ฮักให้แน่หยังแต่ดอกดอกว่าประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น อันนี้เซเว่นพี่น้องเซเว่นเซเว่น เซเว่นญี่ปุ่นนี่เนี่ย มันบ่คือบ้านเฮาดอกพี่น้อง พนักงานก็ว่าบ่รู้เรื่องดอกพี่น้องเอ้ยบ่บ่ภาษาญี่ปุ่นบ่รู้เรื่อง เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย อืมให้ให้มึงให้กูหยังก่อนนี่มึงสิมาให้ก็ให้แน่แท้ อันนี้ประเทศญี่ปุ่นรถรถกับบหลายพี่น้อง รถกับบหลายดอก รถกับบหลายดอกบ่นี่ ให้เบิ่งเซเว่นนะพี่น้องเซเว่นบ้านเขาเจ้าเซเว่น อันนี้สาวญี่ปุ่นย่างอยู่นี่สาวญี่ปุ่น อืมสาวญี่ปุ่นนะครับผมสาวญี่ปุ่น อันนี้ก็อาหารญี่ปุ่นป่าญี่ปุ่น ข่อยมาหาพี่น้องข่อยว่าข่อยอยากกินลาบก้อยข่อยมาหาญี่ปุ่นนี่ข่อยอยากกินลาบข่อยมาเฮ็ดงานพี่น้องข่อยมางานข่อยมางานเดี๋ยวข่อยกลับแล้วพี่น้องข่อยมามาจากมือดอกข่อยมาสี่หามือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกลับแล้วพี่น้องเดี๋ยวกลับแล้วว่าสิถามอยู่ว่าอันมีรถบขสบ่รถปอดสองอันรถบขสท่านทั่วเหตุการณ์ได้บ่บ่อยากนั่งเครื่องเสียดายเงินแหม มางานพี่น้องคนบ่มีเงินเนาะ เออมันจำเป็นมากก็เลยมาพี่น้องว่าอันสิถามเขาว่าอันให้ให้ให้มีรถปอดสองกับอุดรบ่รถซันทัวร์จังซั่นน่ะมันตัวละห้าร้อยมันซื้อได้อยู่แต่มาขึ้นบินตัวละหมื่นนี่มันบ่มีเงิน อืมแต่ว่าแต่ว่าอยู่นี่พี่น้องมันบ่คือมันบ่คือประเทศฟินแลนด์เด้ ฮู้บ่พี่น้องเป็นหยังคือบ่คือผู้คนนี่กับหน้าตาแบบบ่ค่อยดูร้ายบ่ค่อยแบบว่า บ่ค่อยแบบว่าเรื่องมึงเรื่องใครเรื่องเรื่องใครมันคือญี่ปุ่นนี่มันเออมันรู้สึกว่าหนามันเป็นแบบหนาจิกหนาบ่คือบ้านเฮาหนาออกไปทางเอเชียมันแบบเออมันอุ่นใจจังหน่อยคันไปเมืองฝรั่งหนา มึงลมอยู่ข้างถนนเขาก็บ่เบิ่งมึงแต่ว่าอันนี้เฮาไปเออเฮารู้สึกว่าหนามันแบบเออมันเข้ากันจังซี่นะอืมสิว่าเจ้าของหนาญี่ปุ่นก็ว่าเลยว่าบักฮาบักอื้อบักภาคยำตามึงอื้ออะไรวะคนหล่อเลยเว้ยวันพระวันเนี้ย ญี่ปุ่นนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยบอกต้องกลัวครับผมพี่น้องสิพาไปปะปะปะ พาไปปะ ไปอันไปตึกอันนั้นดีกว่าเฮาไปอัน ไปซอยนี่พี่น้องเฮาข่อยข่อยจะพายางเพราะว่าเพราะว่าข่อยกลับบ้านมาถึงอยู่นี่ อืม ข่อยไปหากินฟรีอ้อมประเทศอยู่พี่น้องประเทศญี่ปุ่นนะบ่ต้องห่วงดอกพี่น้องข่อยแฮ่งผีบ้าอยู่แล้ว เออแล้วข่อยพาเบิ่งซอยซอยอันนี้แป๊บนึง ซอยอัน ซอยมันเป็นซอยอีหยัง ซอยญี่ปุ่นโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นนี่พี่น้องเคยบอกได้ว่าสะอาดมากๆนะครับผมนี่ นั่นถนนหนทางนี่นั่นถนนหนทางนี่นั่นถนนหนทางนี่สะอาดมากๆนะครับผมจะเบิ่งนะพี่น้องนี่ แล้วก็เรื่องญี่ปุ่นนี่เขาจะบอกเลยว่าการต่อคิวการโอ้ยเลิศเลิศเลิศแบบว่าเลิศมากเลิศแห้งพี่น้องเลิศแบบสุดยอดนะครับผมนี่ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ โอ้ยมานี่มานี่มานี่ ไปทางนี้ไปทางนี้พี่น้องไปทางนี้ ทางนี้มันมืดมันไม่เห็นยังไงพี่น้องมันไม่เห็นอย่างได้ไหม ประเทศญี่ปุ่นนี่พี่น้องใครใครบอกเลยว่า เพื่อนนี่พี่น้องนี่ สะอาดกว่าประเทศฟินแลนด์ใครไปอยู่เมืองสะอาดมากพี่น้องใครมาเจอญี่ปุ่นนี่สะอาดกว่าพี่น้องแล้วก็หนทางนี่ระบบการจราจรนี่สุดยอดมาก เออจะกินยังไงย่ายกินแล้วเนี่ยโอ้โหยืนสวยแล้วไม่ยายเอ้ยอะไรวะ อันนี้เป็นเป็นเมืองเอ่อใหญ่มากครับผมเนี่ยใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับผมเนี่ย สุดยอดไหมครับ มาพี่น้องเห็นปะเห็นปะโอ้โหแบบเรียกว่า ฟินแลนด์นะบอกเลยไม่ต้องมาสู้เลยเรื่องความสะอาดนี่ฟินแลนด์แพ้ญี่ปุ่นเพราะว่า มันสะอาดมากๆให้ดูถนนหนทาง มันสะอาดมากๆแล้วผมก็จะนั่งไว้ตรงนี้เลยเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอะไรญี่ปุ่นเนี่ยจะไปกลัวมันทำไม มารยาทเขาดีมีระเบียบวินัยแมนครับผมเมียนแมน เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ข่อยย่างไปญี่ปุ่นนะพี่น้องข่อยย่างข่อยย่างไปร้านค้าเฮ้ย มันตอบเขามันบอกมันถามเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นสงสัยมันว่าเขาเป็นญี่ปุ่นหามันเนี่ยมันบอกญี่ปุ่นไม่ได้มันบอกภาษาอังกฤษไม่ได้พี่น้อง เออ บางคนก็ว่าผู้ใหญ่บ้านไปไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นไปให้หน่อยไปดูไปดูเอ่อ ไปไปไลฟ์สดให้ดูหน่อยไปเรียกกระแสให้หน่อยโอ้ คันคอยสิมักเรียกกระแสสนะพี่น้องคอยไปบนประเทศบนทั่วโลกหรอกแต่ว่าเป็นคอยเป็นคอยมาทำงานคอยมาธุระคอยมางานมาทำงานมาเฮ็ดผลงานในพระเจ้าเบิ้งอยู่นี่พี่น้องมาเฮ็ดผลงานมาสร้างผลงานนะครับผม ขันคนมากระแสกัน มู่ข่อยวางสิละโอ้ยกูอยากกูอยากได้กระแสจังเลยว่าสั่นทำยังไงดีเนาะกูอยากได้กระแสจังเลยมันว่า กูข่อยก็เลยวางสิละมึงก็ไปสิประเทศญี่ปุ่นจะได้แผ่นดินไหวว่าสั่นแผ่นดินไหวมึงก็ไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมแผ่นดินกำลังจะไหวน้ำกำลังจะท่วม หักน้ำกำลังจะท่วมปากตายนะครับผมมึงได้ร้อยมึงได้ร้อยไลค์แน่เลยหรือว่า มึงคือเครื่องบินเด้อ เครื่องบินตอนนี้นะครับผมพี่น้องกดไลค์กดแชร์เครื่องบินกำลังจะตกนะครับผม ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะตกนะครับผมผมกำลังจะมาเรียกกระแส ตอนนี้อีกสิบวิเครื่องบินจะตกแล้วใครกดไลค์กดแชร์เครื่องบินกำลังจะตกเออกูบอกเลยว่ามึงไปไลฟ์มึงไปจะได้กระแสมึงไปทำอย่างนั้นแหละเออ พี่น้องครับผมตอนนี้นะครับผมใครอยากเห็นใครอยากเห็นเครื่องบินตกกดไลค์กดแชร์นะครับผมผมจะเดินไปหาห้องกัปตันไปทำให้มันตกสินะซุ่มอย่าได้กระแสหนาเบาถึงไงพี่น้องซุ่มอย่าได้กระแสนะพวกพวก อย่าเป็นบ้าอะไรเฮ็ดยังเฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดยังคนมากระเบื้องไปเพราะอันนี้ใครมางานไง อืมนี่นะครับผมนี่คือบรรยากาศ นะครับผม อันมึงอย่าได้กระแสนั่นมึงผูกข้อตายมึงไรสดโลดเออกระแสมาเท่แล้วก็ตายจำบ่ได้อันอีหยัง เออ นะครับผม คอยบอกเลยว่าประเทศญี่ปุ่นนี่พี่น้องคอยสัมผัสแล้วแท็กซี่นี่จะเป็นแท็กซี่แบบรุ่นเก่าหลายแห้งพี่น้องแบบรุ่นเก่าๆพี่น้องในในใจเบิ้งในใจเบิ้ง แท็กซี่พี่น้องปะ แท็กซี่จะเป็นรุ่นเก่าพี่น้องจะเป็นรุ่นแบบว่า ดึกดำบรรพ์นะครับผม เกือบเก็บดอกดอกซากุระบานแล้วนะครับผมที่ญี่ปุ่นวันนี้ผู้ใหญ่บ้าน เป็นบุญตาอย่างมากๆนะครับผมบอกบอกได้เลยว่าเป็นบุญตาอย่างมากๆนะครับผมเพราะว่า ไม่เห็นญี่ปุ่นเนี่ยพี่น้องเห็นดอกซากุระเรียบร้อยแล้วเออ นะครับผม อยู่ตัวอยู่โตเกียวครับผมอยู่โตเกียวผมตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านอยู่เอ่อเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับผมนี่ น้ำสอกน้ำซ้อยพี่น้องนี่ระเบียบบ่มีรถมาจอดมั่วเพราะว่าประเทศเขานี่ ถ้าเกิดคุณมาจอดมั่วเขาก็ปรับไงเออเขาปรับไงเขาปรับไงเห็นป่ะ ขึ้นไปมา ข่อยยอมรับเลยว่าพี่น้องสะอาดนะพี่น้องนี่ ความสะอาดนี่มันสะอาดมากๆเลยประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ดูสิ สะอาดมากๆเลย ดูถนนหนทางมากเขานี่โอ้ขยะมันหาไม่เจอ อันนี้ไม่ได้มาพูดว่าให้มันอะไรนะเว้าเปรียบเทียบเผื่อบ้านเราจะไปใช้เหมือนบ้านเขา เวลากินแล้วน่ะเวลากินนั่นอย่ากัดถุงโยนทิ่ม เออ ให้เบิ่งสี่แยกสี่แยกญี่ปุ่นไงพี่น้องสี่แยกไงพี่น้อง ญี่ปุ่นไง เบอร์มันมีคนหูทางเบาแบบนี้คอยเฮ้ยยะนะครับผมเออเกิดเป็นคนอีสานนี่เบาอีสานญี่ปุ่นมันสิเป็นยังนี่ มันสิเป็นยัง ปุ่นอะป้ายโฆษณาไงของญี่ปุ่นนี่ให้เบิ่ง อืม คอยคอยกับมีบุญอยู่พี่น้องคอยก็มีบุญอยู่คอยได้มาเห็นซากุระประเทศญี่ปุ่นพี่น้อง คอยก็มีบุญอยู่ นี่ไรสวนแม่นกลางประเทศญี่ปุ่นนี่มันเป็นยังนี่ มันสิเป็นยังนี่กลางสี่แยกมันสิเป็นยังนี่ใครสิมาว่าให้เฮาอยู่นี่ นี่ไรสวนกลางสี่แยกญี่ปุ่นเลย นี่ มันสิเป็นยัง ซ้ำแล้วบ่ตามตายนะพี่น้องไล่ไปเลยประเทศเขาเสียรีภาพอยู่แล้ว นี่มังคนยางเขาไล่ไปมังคนยางก็ได้นี่พี่น้อง นี่มังคนยางก็ได้พี่น้องเห็นมั้ยนี่มังคนยางเขาก็ไล่ไปตัว เขาสิไปกว่าไล่เรา มาญี่ปุ่นอย่าลืมมาเข้าห้องน้ำแบบเออเออเออเดี๋ยวจะเห็นปล่อยภาพพี่น้อง ข่อยมาญี่ปุ่นพี่น้อง โถส้วมพี่น้อง มันบ่ให้เฮาล้างดากคือยังบ้านเฮานะมัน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 มีแนวสีดากนะ มันมีแนวแย่ดากพี่น้องมันสีดเฮาเองแหมพี่น้อง ข่อยตกใจข่อยย่าน ตอนแรกข่อยนึกว่าปุ่มอันที่ว่ากดชำระล้างอันชำระชักโครกกดลงชักโครกสิพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นครับผมเพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทันสมัย วู้พี่น้อง ข่อยเห็นตึกโอ้โหใหญ่มากเลยเพิ่งเห็นนะเนี่ย เดี๋ยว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 ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ป้าพี่น้องบอกไงเลยพี่น้องอุบัติเหตุเนี่ย ลงมาพี่น้อง แท็กซี่บ้านเขา แท็กซี่อยู่แท็กซี่อยู่ยุโรปพี่น้องแท็กซี่ยุโรปเอ้ยอยู่ยุโรปพะนะอยู่ญี่ปุ่น แท็กซี่อยู่ญี่ปุ่น ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้อพยพมานี่ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้มาอยู่ญี่ปุ่นนะพี่น้องเด้อ มาทำงานมาศึกษาดูงานมาเออมาธุระธุระนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสิหาผู้ใหญ่บ้านอาจารย์ซีนะครับผม นี่ไรมันมองนี่ไรมันมองทางถนนนี่มันจะเป็นอย่างไรมองนี่นี่มองญี่ปุ่นนี่เฮา เออ คอยจะมาให้ฟังเรื่องโถส้วมพี่น้อง อันโถส้วมอันนี้โถส้วมพี่น้องนะ เฮานางเล่าพี่น้องบัดนี้เฮาเฮาเฮาขี่เสร็จแล้วเฮาขี่เสร็จแล้วภาษาบ้านเฮาเนาะเฮาขี่เสร็จแล้ว เฮาสิล้างดากข่อยก็เลยเท้าหาเอ้าแนวสีดากกูใส่ปะ ข่อยอันนี้ข่อยบ่เคยรู้ข่อยบ่เคยรู้อีหลีพี่น้องญี่ปุ่นข่อยบ่เคยรู้อีหลีแนวสีดากอยู่ไสวะข่อยก็เลยวางเสียบ แนวสีดากอยู่ไสวะมันบ่มีบัดนี้ข่อยเห็นบัดนี้ข่อยแล้วทิชชู่มาเช็ดดากข่อยสงสัยสิคือยุโรปว่ายุโรปยุโรปนี่บ่มีแนวสีดากพี่น้องยุยุโรปนี่บ่มีแนวสีดากเพราะว่าเขาใช้ทิชชู่อยู่ประเทศยุโรปเนี่ยใช้ทิชชู่อย่างเดียวล้างตูดทิชชู่อย่างเดียวทิชชู่บัดนี้ญี่ปุ่นมันบ่มี ข่อยก็เลยคิดว่าเออบ่มีข่อยเลยปุ่มข่อยเลยไปกดพี่น้องมันก็เลยสีดดากค่ะพี่น้อง แง่ของดากพี่น้องไหม แบบ ประทับใจหลายแบบ อะไรวะขี่บ่ต้องขี่บ่ต้องไอ ขี่บ่ต้องบ่ต้องแบบเนี้ยใส่แล้วสีดดากอะพี่น้องมันแง่เห่าหูดากเขาเลยไหมพี่น้องแบบแบบเย็นเลยพี่น้องแบบโอ้โหแบบสุดยอดมากเลยอะอะไรวะ ระวังสินะ เออแล้วใจเบิ่งญี่ปุ่น มามามาฮอกไกโดสิพาไปกินปูยักษ์พะนะเพิ่นว่า สิมาฮอกไกโดหยังแต่นี่ก็หลงอยู่ว่าสันเบิดมือแล้วนั่งรถไฟอยู่ กระเป๋าแปดสิบโลกันแหละเบอเบอมันกับแบก คือยังสิบโลนี่ ไอ้ที่ล้างดากฟัง ฟัดหำพร้อมบ่ บ่รู้พี่น้องบ่รู้นะแต่ว่ารู้แต่ว่าอันนี้มันร้านอาหารอหย่างเนี่ย เอ้านวดโอ้ยตึกใจว่ามันหำว่ามันนวดหำมันเป็นนิ้วอยู่พี่น้อง อันนี้ร้านเอาของอาหารพี่น้องนี่อันนี้สร้อยเลยพี่น้องนี่อันนี้สร้อยอันนี้เขาจะเขียนว่า เขาจะเขียนมาขายไก่ไก่ย่างห้าสิบเมตรนี่ไก่ย่างวิเชียรบุรีนี่เห็นป่ะเนี่ย แต่ว่างามอีกเลยพี่น้องงามพี่น้องตึกอันนี้ งามอีก เดี๋ยวนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเด้อนั่งก่อนเด้อพี่น้อง คุณนะเขาข้ามถนนพี่น้อง บ่มีดอกสิมาแลนบ่มีดอกสิมาแลนขามไฟแดงไฟหยางบ่มีดอกมีแต่ข่อยจะเล่น <laughs> ข่อยเฝ้า รถเลยสิต่ำผู้พานำเป็นบ้าพามาอุ้ยถนนคนเดินนี่มา นี่นี่นี่ถนนคนเดินถนนคนเดิน โอเคเดี๋ยวเราสิบอกบอกลาพี่น้องก่อนอืบ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ประเทศญี่ปุ่น ผู้ใดเห็นบ่หอไอเฟลญี่ปุ่นนะนี่หอหอไอเฟลญี่ปุ่นหน่อยนี่หอไอเฟลหน่อยนะครับผมของประเทศญี่ปุ่นว่าไม่ไฟสลับไปสลับมาเดี๋ยวเสียเบิ่งนะครับผมจักมีเงินเขาบอ เออจักสิมีเงินเขาบอนะครับผมจักสิมีเงินเขาบอนะครับ <coughs> อะไรเนี่ยเขาเรียกโตเกียวสกายทีบ่เออโตเกียวสกายยังสกายยังก็ว่ากันไปเรายังรู้แต่ว่า มันเป็นอย่างบุนี่ เออเออ เออนะครับผมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านไปถึงเมืองไทยวันไหนเราจะบอกนะครับผมผู้ใหญ่บ้านเปิดกองละครวันไหนผู้ใหญ่บ้านมีงานที่ไหนจะรายงานแฟนคลับแฟนเพจตลอดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านมาหากินซูชิก่อนนะครับผมซูชิบ้านเฮา ซูชิอยู่นี่พี่น้องของแท้นี่พี่น้องมันสีแสบ อืมมันสีแสบคอยบอกให้ฟังมันสีแสบ อืม โอเคนะครับผมเจอกันนะครับผมคลิปนี้ก็มาหลอกมามารายงานตัวเสืออยู่ญี่ปุ่นกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับผมสิบปีล่ำเศร้าปีล่ำข่อยกับหำใหญ่ขึ้นก่อนเลยพี่น้องนะครับผมผมอ่า คิดถึงนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ประเทศประเทศญี่ปุ่นนี่ คอยบอกเลยว่าเรื่องมารยาทก็โอก็ได้อยู่พี่น้องคอยไปต่อคิว ตามสวนสนุกหรือว่าอย่างบ่มีคนแซงคิวแล้วก็ มารยาท งามประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่มารยาทดีเพราะว่าจากเราไปซื้อของเนาะคนไม่แซงคิวคนไม่ญี่ปุ่นเนี่ยคนไม่แซงคิวนะแม่นแถวมันว่างเขาก็บ่แทรกเขาคอยบ่เห็นแล้วพี่น้องมีแต่คอยไปแทรก <laughs> บอกเล่นได้พี่น้องเด้อโอเคเฮาไปอยู่มาในเฮาก็เข้าเมืองตะหลีเราต้องหลีตาตามนะครับผมโอเควันนี้ก็รายงานอานิมาโตอาโกสมาชิบจุยตุยตุยตุยฮัมลมปะตึงฮัมอะไรคือเกาเราไปแล้วเด้อ